เกาะขบวนรถไบรท์ไปกับป๋าแหง็มนะฮะป๋าแหง็มไปดูเรื่องของการก่อสร้างอะไรต่างๆ บอกมีความไม่ชอบมาพากลอยู่ที่อำเภอกบินทร์บุรีนั่นเองนะครับไปติดตามพร้อมกันเลยครับสำหรับเขย่าข่าวเข้มวันนี้หมดเวลาแล้วผมธีระธัญญานันท์ผลและทีมข่าวทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
เมื่อวานก่อนโน้นมาตรวจอาคารห้องน้ำพร้อมกับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินพบสิ่งผิดปกติสร้างผิดแบบมากมายส่วนเมื่อวานนี้มาจุดที่2เป็นฝายน้ำล้นกั้นลำคลองคลองยางหมู่4ตำบลนนทรีซึ่งก็สร้างไม่ได้มาตรฐานเช่นกันทั้งทางน้ำเทคอนกรีตเว้าแหว่งพื้นล่างไม่ได้ขุดลอกไม่นานคงทรุดพังเสียหาย วันนี้ชาวบ้านตำบลนนทรีอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีไม่ยอมให้ผมกลับง่ายๆหรอกครับพาไปดูโน่น
อาคารศาลาประชาคมก็มีการสร้างผิดแบบครับ และก็ บีบบังคับให้เซ็นรับมอบงานครับ
ศาลาประชาคมของหมู่4ตำบลนนทรีได้ใช้งบประมาณกว่า 160,000 บาทในการสร้างตะแกรงรั้วตะข่ายรอบตัวอาคารพร้อมกับมุงหลังคาแต่ทำแบบไม่ได้มาตรฐานครับ
ไม่ใช่เพิ่งหลุดนะฮะ
ไม่ใช่มันไม่เก็บ
หลุดตั้งแต่การก่อสร้างครั้งแรกเลยนะฮะแล้วก็เก็บงานไม่เรียบร้อยตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เยอะ
นี่
หลายที่
เมื่อไม่เก็บงานเขาผู้รับเหมาเขารับปากยังไงกับคณะกรรมการครับ
เขาบอกว่าเขาเดี๋ยวเขามาเก็บให้ว่าจะขอให้เบิกเงินไปก่อนพอเบิกไปแล้วก็ไม่มา รอแล้วรออีกก็ไม่มา
กรรมการหมู่บ้านก็เกรงว่าใกล้ครบกำหนดสัญญา2 ปีถ้าผู้รับเหมาได้รับเงินประกันคืนไปแล้วคงจะหายเข้ากลีบเมฆไปอย่างแน่นอนครับ
ทั้งหลายจุดเลยนะครับไม่เชื่อมไม่เก็บงานให้เนี่ยฮะ เดี๋ยวก็หักชำรุดเสียหายก็ขโมยของได้เหมือนเดิมงัดแงะได้เหมือนเดิมฮะ นี่ฮะดูจุดฮะ1 2 3
นี่แค่ที่ผมเอื้อมมือถึงนะแล้วโน่นที่อยู่สูงสูงขึ้นไปข้างบนมีอีกหลายจุดเลยครับนี่ถือว่าเป็นอุทาหรณ์แก่หมู่บ้านอื่นๆอย่าได้หลงเชื่อใจใครง่ายๆนะครับจะถูกปลงถูกปรับไม่ใช่เรื่องของเราอย่าใจอ่อนต้องได้ของดีๆใช้ครับ ใครที่ขี้เกียจทำมาหากินให้ดูข่าวนี้ครับนายผันพรหมทองอายุ 79 ปีอยู่ที่ตำบลดินแดงอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ขยันมากครับใช้เวลาว่างในการทำไม้กวาดดอกอ้อขายด้ามละ100 ถึง 200 บาทลูกค้านิยมเพราะคงทนถาวรไม่ใช่กวาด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 แป๊บเดียวขนร่วงว่างแวะผ่านลำทับกระบี่ไปอุดหนุนบ้างนะครับ ลงมาดูการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสกันบ้างนะครับ ทางการทหารตำรวจพลเรือนอาสาสมัครไม่เคยท้อหรอกครับ เดินหน้าโครงการตำบลประชารัฐสานใจสร้างความเข้าใจร่วมแก้ไขปัญหาความรุนแรงนำโดยพลตรีวิชาญสุขสงฆ์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสและคณะ ลงพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลรือเสาะออกอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสวอนขอร้องผู้ก่อความไม่สงบปรับเปลี่ยนทัศนคติถ้าไม่อยากมามอบตัวแล้วก็ลดความรุนแรงลงบ้างก็ได้ครับ ก่อนจบก่อนจาก ยังอยู่ที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสครับ ที่โรงเรียนรือเสาะชนุปถัมภ์เขามีความสุขมากแค่ไหนในงาน Open House นำความรู้ด้านวิชาการความสำเร็จออกมาแสดงผลงานหมายถึงว่าเด็กๆเหล่านี้นะครับกำลังมีอนาคตที่สดใสมีความอบอุ่นมากครับ ป๋าแหง็มและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนะครับเจ้านายปูนปูน ติดตามเกาะขบวนรถไบค์ไปกับป๋าแหง็มได้ที่ Facebook Fanpage ข่าวป๋าแหง็มทุกวันและอินสตาแกรมปาหาแอมปูนปูน